ไพรัชการเกษตรเยี่ยมครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาส่งมอบรถให้พี่ผู้ใหญ่นะคะ อยู่ที่บ้านใหม่ตำบลตรรแสงอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ของพี่ผู้ใหญ่ก็จะเป็นโปรของผู้นำชุมชนค่ะ มี ส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ โปรโมชั่นร้านตอนนี้นะคะก็จะมีโปร ฟรีดาวน์รับรถศูนย์บาทนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำ
ผมนายสมานบุญสุขอยู่บ้านใหม่เนาะบ้านเลขที่ยี่สิบเอ็ด นี่ก็ได้ออกรถไถก็ต้องขอขอบคุณทีมงานที่เอามาส่งด้วย
สัญญาเร็วไหมครับ
เร็วครับบริการดีมากครับ
อ๋อเซ็นสัญญาถึงที่เลย
ครับผม
ไฟแนนซ์มาตรวจนานไหมครับหลังจากที่ที่จอง
ก็วันเดียวเองครับ
วันเดียว
ครับ
แล้วหลังจากไฟแนนซ์มาตรวจกี่วันรับรถครับ
กี่วันลืมแล้วกี่วันสองวัน
นาน สองวัน
ครับไพรัชการเกษตรเยี่ยมครับ
ยันม่าร์.